ศาสนาพุทธศาสนานี้ไม่มีผู้วิเศษไม่มีมีแต่ผู้ประเสริฐ มีแต่ผู้เลิศโดยปัญญา อ่ะ อ่าไม่มีหรอกพ้นออกจากความวิเศษ พ้นออกจากความวิเศษวิโส พ้นออกจากความเป็นความมีถึงเรียกว่าเป็นอนัตตา ทำลายแม้กระทั่งตัวตนนั่นแหละมันจะไปวิเศษตรงไหนวะ อะ อ่า ยังมาขังอ่ะขังทุกข์ <laughs> อ่ะ ไม่ต้องขังอ่ะปล่อยออกไว้ว่างออกไป อ่ะ นี่มันเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาที่เลิศในพระธรรมคำสอนเท่านั้น ฮะ มา ไม่ได้เลิศว่าจะไปเสกพวกมึงดีนะอย่างเงี้ย